บนถนนที่ยาวไกล มองออกไป
กลับเข้าสู่เบรกที่ 2 ครับรายการลุยขอบสนามกับพี่เชาครับ
สุดปลายฟ้า แสงตะวันส่องออกมา
ตรงนี้เลยนะครับกับพี่เชาชาวลิตย่อมดอน
ทำให้ฟ้า
ทางช่องเคเบิลชาแนล
ดูสดใส
37 HD เรื่องราวข่าวสารของฟุตบอลรากหญ้ากีฬาชุมชนตำบลมุงบ้านนะครับ วัฒนธรรมการท่องเที่ยวนะครับ ติดตามดูย้อนหลังนะครับ ไปที่หน้าแฟนเพจลูกหนังติดล้อนะครับโลโก้สีดำๆนะครับ ทุกสนามทุกเวทีทุกกิจกรรมที่เราไปติดตามนะครับ ก็จะมีรีรันแบบย้อนหลังนะครับทุกช่วงให้ติดตามตรงนี้นะครับ ก็คือหน้าแฟนเพจลูกหนังติดล้อนะครับ มาที่การแข่งขันฟุตบอลกลุ่มทนายความครับเป็นไทยรอยัลคัพครั้งที่ 8 แล้วนะครับ ก็จัดวันเดียวเหมือนกันนะครับ นี่ก็มีทีมร่วมกันแข่งขันนะครับ เป็นรุ่นทั่วไปเนี่ย12 ทีมครับ รุ่นอาวุโสอีก 9 ทีมนะครับ เริ่มเปิดฉากนะครับที่สนามวิชุปา 2 ทีมฟุตบอลครับทนายความรัชดานะครับ เจอกับ Royal All Star Regent นะครับ คู่นี้ก็เปิดฉากอย่างสนุกสนานครับเป็นรุ่นอาวุโสนะครับ จากนั้นทางด้านดร.วิเชียร ชุบชัยสงฆ์นะครับ ประธานจัดการแข่งขันก็กล่าวต้อนรับแต่ละทีมที่ร่วมการแข่งขันครับ
ก่อนอื่นขอขอบพระคุณทีมรัชดานะฮะเรา ร่วมกันนะจัดงานฟุตบอล โดยเฉพาะฟุตบอลไทยแลนด์ลอเยอร์คัพเนี่ยนะฮะ ทีมรัชดาร่วมมาตลอดนะคราวนี้ก็ส่งมา 2 ทีมทั้งรุ่นทั่วไปและรุ่นอาวุโสนะครับแน่นอนครับการแข่งขันฟุตบอลมันย่อมมีแพ้มีชนะที่มีคุณภาพแล้วก็มีความรักมีความสามัคคีหนึ่งเดียวของเราคือฟุตบอล นะไทยแลนด์ลอเยอร์คัพครับ
ต้องขอบพระคุณดรวิเชียรนะครับ ที่ให้การสนับสนุนทนายความรัชดามาด้วยดีมาโดยตลอด พร้อมทั้งสนับสนุนหลาย ๆ เรื่องครับที่ปิดทองหลังพระอยู่นะครับทางทีมทนายรัชดารับทราบดี แล้วก็ทีมทนายความรัชดาทุกคนพร้อมสนับสนุนท่านดรวิเชียร
ครับผมในนามของทีมทนายรัชดานะครับผมพันตำรวจเอกทรงนวุฒิโพธิสาขานะครับทนายความรัชดาขอขอบพระคุณท่านดร.วิเชียรนะครับที่จัดรายการอย่างนี้ก็ขอให้จัดเป็นประจำทุกปีนะครับทางทีมทนายรัชดาก็จะมาให้ความร่วมมือและก็ร่วมการแข่งขันทุกครั้งไปครับขอบคุณครับ
ครับผมสวัสดีครับ ผมทนายลิขิตจิตเฉยนะครับเจ้าของสำนักงานสำนักกฎหมายลิขิตธรรมทนายความนะครับ อยู่ที่จังหวัดลพบุรีนะครับ วันนี้รู้สึกว่า เพื่อนทนายมาร่วมการแข่งขันได้จำนวนมากนะครับ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ดีสำหรับ ที่พี่วิเชียรให้กับน้องๆทนาย ทั่วประเทศนะครับ ที่เข้ามาร่วมกิจกรรมแข่งขันกันนี้นะครับ
การแข่งขันฟุตบอลไทยรอยัลคัพครั้งที่ 8 นะครับเริ่มฟาดแข้งตั้งแต่ช่วงเช้านะครับที่สนามวิชุปารามอินทรากรุงเทพมหานครนะครับซึ่งแต่ละทีมนะครับก็มีการทุ่มทุนนะครับในการที่จะสร้างนักเตะนะครับในกลุ่มของทนายความนะครับบางทีมก็เดินทางมาจากต่างจังหวัดด้วยนะครับก็เรียกว่าเชื้อเชิญกันมาหรือว่าดึงกันมานะครับแต่ละคนพูดถึงรายการนี้อย่างไรไปติดตามกันครับ
มาด้วยความหวังต้องทำให้ผู้จัดการทีมได้ยิ้ม นะครับสิ่งที่บอกเด็กไปคือต้องชนะแต่เล่นให้คู่ต่อสู้รักเรานะครับว่าเป็นเกมที่มันแข่งในเครือข่าย ทนายความด้วยกันทั้งนั้นนะครับผมก็คิดว่า เด็กๆทำได้ดีนะตามเป้าที่วางไว้ว่าต้องชนะ
ผ่านไปกี่เกมแล้วเนี่ย
เพิ่งแรกครับเกมแรกครับพอดีทีมที่เล่นด้วยเขาเล่นมาก่อนแล้วก็เลยมีโอกาสได้เปรียบนิดหน่อยในเรื่องของกำลังที่เขา ด้อยลงไปนิดนึงนะครับ
ตอนนี้คือเราเข้ารอบหรือยัง
ยังครับ เพราะว่า เจอสายนี้มีแต่แข็งๆทั้งนั้น3ทีมครับ นะครับว่าคิดไว้ว่าถ้ามีโอกาสก็ต้องชนะครับ
ปีที่แล้วเราจบที่เท่าไหร่
ปีที่แล้วที่เล่นก็เป็นแชมป์ครับ
อ๋อเป็นแชมป์เก่าแล้วปีนี้คิดว่าไง
ครับ ครับ ปีนี้ก็คิดว่าน่าจะเข้าไปรอบลึกๆได้ครับครับเพราะว่า มีหลายๆทีมที่มีน้องๆเข้ามาเพิ่มแล้วก็เล่นได้ดีขึ้นนะครับเราก็ต้องสู้กับเขา นะมีวิธีการในการที่จะ ฝึกให้เขา เพิ่มลูกเล่นมากขึ้นนะครับ
พูดถึงฝ่ายจัดพูดถึงดร.วิเชียรหน่อยครับ
ครับในฐานะที่ผม ไม่ใช่เป็นทนาย นะครับแต่พี่วิเชียรสามารถที่จะทำให้ทุกคนได้มีสุขภาพที่ดีมีความสัมพันธ์ระหว่างทนายด้วยกันได้รู้จักกันทั่วประเทศเลยนะครับสิ่งนี้คือสิ่งที่ดีแล้วก็ผมเห็นว่ามันสำคัญสำหรับในกลุ่มที่เป็นทนายด้วยกันนะครับมีช่วยเหลือกันซึ่งกันและกันนะ เป็นสิ่งที่ ผมอยากเห็นมานานแล้วนะครับแต่ผมก็ได้เห็นแล้วว่า ทนายประเทศไทยมีความรักกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันตลอดมาครับขอบคุณครับ
ผมกับพี่ขอบคุณครับสุดยอดเลยครับพี่
ซูเปอร์ฮีโร่ครับ
เกมเมื่อสักครู่เป็นอย่างไร
เกมเมื่อกี้เหรอ เกมเมื่อกี้คือซ้อมใหญ่ แมตช์แรกที่เจอกัน น้องๆรุ่นใหม่นะ คงจะไม่มีใครมาดึงเด็กของผมเองนะ
นักฟุตบอลส่วนมากมาจากไหนป๋า
นี่มาจากไหนตัวหมายอะไร มารวมกับน้องที่ไม่เป็นฮะ
ธรรมศาสตร์
ธรรมศาสตร์เหรอโอ้โห ไอ้นี่เล่นธรรมดาเป็นทนายใหญ่เฉยๆไม่เคยนักบอล ชอบเชียร์ชอบเด็ก
การเปลี่ยนชื่อทีมเนี่ยมันมีผลไหมป๋า
ไม่มีผลเพราะทีมนี้
เกมโดยรวมเมื่อกี้นะครับคือเล่นแค่ประคองครับเพราะว่าเราเข้ารอบไปแล้วครับตอนนี้ก็พักตัวผู้เล่นเพื่อรอบรองครับจนช่วงบ่าย และอีกอย่างก็คือเราเพิ่งเดินทางมา แต่ละคนมาทั่วประเทศทั้งภาคใต้ภาคเหนือภาคอีสาน
ทีมเรารวมจากภาคไหนบ้าง
ก็ส่วนมากก็ที่มาทางแดนใต้ครับทางแดนใต้ประมาณสัก 70-80% ทางบ้านทางอีสานก็จะมามีผม แล้วก็มีน้องอีก2คน แล้วก็ทางเหนือก็จะมีอยู่ทางอุตรดิตถ์แล้วก็ พิจิตรครับ
นี่เป็นการส่งครั้งแรกใช่ไหม
อันนี้ในนามของทีมนี้ในครั้งแรกครับ ครับผม ตรงนี้ว่าโอเคเป็นการจัดที่โอเคค่อนข้างจะ perfect แล้วก็อีกอย่างก็คือได้รวบรวมมวลชนพี่น้องชาวทนายที่จะได้มาพบปะกัน และอีกอย่างก็คือทราบข่าวว่าท่านวิเชียรท่านจะลงว่าที่นายกของสภาด้วยครับก็เลยอาจจะเรียนเชิญพวกน้องๆนุ่งๆของพี่น้องชาวทนายความมาพบปะสังสรรค์ตรงนี้ด้วยนะครับ ก็ขอให้ท่านโชคดีตรงนี้ครับ ครับขอบพระคุณครับ
ผมเนี่ยชื่อทนายชยกรลิหยงอยู่แปดริ้วนะครับ สำนักงานชยกรสำนักงานกฎหมาย ชยกรวงเล็บทิศทนายความครับผม
เกมเมื่อสักครู่เป็นไงบ้างครับพี่
ก็เล่นกันดีครับเล่นกันสุภาพดีครับผม วัดฝีมือกันครับ
สามประตูที่ยิงได้อะเป็นไงบ้าง
อ๋อก็ ส่วนหนึ่งก็เป็นพวกเพื่อนๆครับที่ช่วยกันเล่นครับ แล้วจ่ายได้ดีครับผมเป็นการที่ รวบรวมทนายความ มาหาความสนุกด้วยกันครับขอต้องขอบคุณดร.วิเชียรครับทนายวิเชียรครับผม ที่จัดให้มีรายการนี้ครับผม ครับ
ต้องชมวันนี้นิติศาสตร์รามเนี่ยเล่นเกมรับได้ดีครับ แล้วก็ประกอบกับทีมออลสตาร์วันนี้ได้สกอร์ช้าไปนิดนึง แล้วก็เวลามันน้อยไปหน่อยนึงเราก็เลยตามไม่ทันบอลก็เลยเสมอต้องมา วัดด้วยลูกจุดโทษก็ 50-50 แล้วครับทีนี้ก็เป็นฝั่งเขายิงดีกว่าก็ต้องให้ยอมรับเข้าไปครับ
ท้ายเกมเนี่ยขึ้นไปโหม่งประตูลูกนี้คิดว่าไงบ้าง
ก็ เป็นจังหวะที่บอลเปิดมาแล้ว ผมวิ่งตัดไปเสาแรกพอดีแล้วบอลมัน ตกลงหัวพอดีครับก็เลยสะกิดนิดนึงก็เข้าไปท่าน ก็ปกติก็ไม่ค่อยได้โหม่งเข้าบ่อยครับจังหวะพอดีครับผมก็ต้องขอขอบคุณพี่วิเชียรที่จัดกิจกรรมให้ เหล่าทนายความไทยเนี่ยได้มีการเชื่อมสัมพันธ์ไมตรีแล้วก็อยากให้พี่เขาจัดกิจกรรมดีๆอย่างนี้ทุกๆปีครับผม ครับ
ครับ ผมทนายพัฒนพงศ์พุทธาครับ สังกัดทีมคลองสามวานะครับเป็นทีมน้องใหม่นะครับ เพิ่งเริ่มแข่งขันปีที่2นะครับ ได้มีโอกาสร่วมฟุตบอลลอเยอร์ของท่านดร.วิเชียร นะครับท่านดร.วิเชียรเนี่ยได้จัดบอล ทำนองอย่างเนี้ยเป็นเวลานานหลายปีแล้วครับแล้วก็เป็นเหตุให้ทนายความทุกท่านได้มีโอกาสร่วม พบปะสังสรรค์ ให้มีความรักมากขึ้นเจอกันมากขึ้น นะครับก็ขอบคุณท่านวิเชียร สำหรับวันนี้ก็ สนุกครับ สนุกกันตามอัตภาพตามอายุครับ <laughs> ผมเล่นมา10 กว่าปีแล้วครับแต่ละทีมเล่นกันมา2นัดแล้วครับมาถึงนัดที่3มันก็เลยอาจจะเหนื่อยป้อแป้หน่อยครับเต็มไปด้วยมิตรภาพครับ มาตรฐานดีอยู่แล้วครับพี่วิเชียรจัดได้มาตรฐานสูงอยู่แล้วครับจัดการแข่งขันวันเดียวจบหลายหลายสนามพร้อมเพรียงโดยเวลาคลาดเคลื่อนน้อยมาก ถือว่าดีมากครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
อยู่สำนักงาน ทนายความนครอริยวงศ์นะครับ ก็เกมนี้ก็สนุกมากครับ แล้วก็มีน้ำใจกันมากนะครับ แล้วก็ขอบคุณ ดรวิเชียรนะครับที่จัดรายการดีๆ แบบนี้ทั้ง ทั่วไปแล้วก็ทั้ง ผู้อาวุโสซึ่งให้ทนายความเนี่ยได้มาเล่นได้มาพบปะกัน เป็นกิจกรรมที่ยอดเยี่ยมมากครับ ขอบคุณครับ ครับผม ตกรอบ4ทีมครับเดี๋ยวไปชิงที่3ครับผม ครับขอบคุณครับผม
หลังจากจบคู่ชิงชนะเลิศนะครับและมอบรางวัลกันเสร็จสรรพ นะครับดร.วิเชียร ชุบไธสงนะครับก็ได้กล่าวขอบคุณทุกทีมครับที่ร่วมกิจกรรมของทนายความไทยครับ
ก็ขอขอบคุณทีมฟุตบอลทุกทีมที่เข้าร่วมแข่งขันในรายการ Thailand Lawyer Cup ครั้งที่ 8 ปี 2021 ในครั้งนี้นะครับ ขอบคุณทีมฟุตบอลทุกทีม ที่ได้กรุณา ส่งทีมเข้าร่วมแข่งขันในรายการ Thailand Lawyer Cup ครั้งที่ 8 ในปีนี้ เห็นได้อย่างชัดเจนว่า ทุกทีมได้มีการพัฒนาการเล่นมีมาตรฐานการเล่นที่ดีขึ้นกว่าทุกปีที่ผ่านมา ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าในปีหน้าเราจะเห็นการพัฒนาในการเล่นที่ สูงขึ้นไปอีกนี่คือสิ่งหนึ่งที่พิสูจน์ให้พวกเราเห็นว่าการกีฬานะทำให้พวกเรา มีความรู้สึกที่ดีต่อกันมีความรักมีความสามัคคีที่สำคัญคือพวกเราได้ออกกำลังกายกันนะสำหรับการแข่งขันวันนี้ก็จบสิ้นลงด้วยดีก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ชนะส่วนผู้ที่ ต้องค้นหาชัยชนะก็ต้องฝึกซ้อมขยัน หมั่นเพียรในการที่จะฝึกซ้อมกันต่อไปวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ
ท่านดร.วิเชียร ชุปไธสงนะครับประธานจัดการแข่งขันฟุตบอลไทยรอยัลคัพครั้งที่8นะครับก็ขอบคุณทุกๆส่วนนะครับที่ร่วมกิจกรรมครั้งนี้นะครับเอาละครับล่ำลากันด้วยบรรยากาศของทีมแชมป์นั่นก็คือ ทนายความจังหวัดชลบุรีนะครับได้แชมป์ไปครองนะครับเฉือนชนะทางด้านสมาคมนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหงไป2-1ครับเกมสนุกมากเลยนะครับแล้วก็รับถ้วยยิ่งใหญ่เลยนะครับและเงินรางวัลอีก 30,000 บาทนะครับล่ำลาด้วยบรรยากาศของทีมแชมป์เลยนะครับวันนี้หมดเวลาหมดแล้วนะครับไปแล้วครับกับรายการ ลุยขอบสนามกับวิชาสวัสดีครับ เย้
สวัสดีครับผมทนายสุทธิศักดิ์จิ้วจันทร์นะครับผู้จัดการทีมสโมสรทนายความจังหวัดชลบุรีนะครับ วันนี้พวกเรามีความดีใจมากๆนะครับ ที่ได้มาร่วมการแข่งขันในครั้งนี้นะครับ และความรู้สึกเนี้ยเราก็ได้มีการเตรียมทีมในการแข่งขันนี้มานะครับ ต้องขอขอบคุณดร.วิเชียร ชุปไธสงนะครับ ที่มีการจัดรายการแข่งขันฟุตบอลไทยแลนด์ลอเยอร์คัพครั้งที่ 8 นะครับ ได้มีกิจกรรมนะครับ สนุกสนานกันในกิจกรรมฟุตบอลนะครับ ขอบคุณพี่วิเชียรมากครับผมครับ สวัสดีครับ
ดีใจนะครับที่สโมสรทนายความจังหวัดชลบุรีนะครับ ได้แชมป์อีกครั้งหนึ่ง นะครับ แล้วก็คือในส่วนผม ทุกครั้งที่ได้นักเตะยอดเยี่ยมก็คือทุกคนยอดเยี่ยมกันทุกคนนะครับ แล้วก็ขอบคุณฝ่ายจัดมาก ๆ ที่ได้จัดได้ดีได้ให้น้องๆพี่ๆทนายได้เจอกันนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ
ต้องบอกว่าคว้ารางวัล ในลักษณะที่บอกว่าป้องกันแชมป์ ปีหน้านะครับผมบอกเลยว่า ยังไงก็ต้องมาป้องกันแชมป์อีกแน่นอนนะครับเพราะว่าได้มา2 ปี ยังไงปีที่3ก็ต้องมาครับต้องมาคอยดูครับ รายการแข่งขัน ความร่วมมือจากทาง
1 2 3 1 2 3
แชมป์ใหม่ในปีนี้ สโมสรความจังหวัดครับปีนี้มาป้องกันแชมป์ได้สำเร็จ คว้าเงินรางวัล20,000 บาทพร้อมถ้วยเกียรติยศ
ยิง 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 ยิงเข้าไปถ้าใจเธอนั้นต้องการกู กู กู กูเพียงเท่านั้นที่จะทำให้เรามีชัย กูเด่นบอล กูเด่นบอล ฟุตบอลสยามโกเด้นบอล กูเด่นบอล กูเด่นบอล สุดยอดเท่านั้นที่จะได้ไป กูเด่นบอล กูเด่นบอล ฟุตบอลสยามโกเด้นบอล กูเด่นบอล กูเด่นบอล รางวัลเกียรติยศของนักเตะไทย คือความภูมิใจของคนลูกหนัง คือแรงพลังของความสำเร็จ จะเหน็ดจะเหนื่อยเท่าไรอย่าท้อรางวัลที่รอมันใจอยู่นะ